บรรดาผู้ที่ดีรอบคอบในทางของเขาก็เป็นสุขคือผู้ที่ดำเนินตามพระธรรมของพระเจ้า ภารกิจมานาประจำวันเต็มใจเสนอมานาประจำวัน เรื่องราวที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระเยซูคริสต์
สวัสดีครับคุณฟังขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของมานาประจำวัน นะครับ สร้างสรรค์และผลิตรายการโดยพันธกิจมานาประจำวัน และผมสันทัศน์นะครับรับหน้าที่ดำเนินรายการ มานาประจำวันนี้พบกันประจำวันที่สามสิบเดือนกรกฎาคม ในหัวข้อเรื่อง เอาชนะความอิจฉา และพระวจนะของพระเจ้า ที่จะนำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกันในวันนี้ก็ปรากฏอยู่ในพระธรรม หนึ่งซามูเอลบทที่สิบแปด ข้อที่ห้าถึงข้อที่เก้า นะครับ พระธรรมหนึ่งซามูเอลบทที่สิบแปด ข้อที่ห้าถึงข้อที่เก้า ก็ได้ปรากฏเรื่องราวและก็เนื้อหาทั้งหมดดังต่อไปนี้ว่า และดาวิดก็ออกไปกระทำความสำเร็จ ไม่ว่าซาอูลจะใช้เธอไปณที่ใด ดังนั้นซาอูล จึงทรงตั้งเธอให้อยู่เหนือนักรบทั้งหลาย การกระทำดังนี้ เป็นที่ชอบในสายตาของประชาชน และในสายตาของข้าราชการของซาอูลด้วย อยู่มาเมื่อดาวิดกลับมาจากการฆ่าคนฟิลิสเตียนั้น กำลังเดินทางกลับบ้าน พวกผู้หญิงก็ออกมาจากหัวเมืองอิสราเอล ร้องเพลงและเต้นรำต้อนรับพระราชาซาอูลด้วยรำมนา ด้วยเพลงร่าเริง และด้วยเครื่องดนตรี และเมื่อพวกผู้หญิงเต้นรำรื่นเริงกันอยู่นั้น ก็ขับร้องรับกันว่า ซาอูลฆ่าคนเป็นพันๆและดาวิดฆ่าคนเป็นหมื่นๆซาอูลทรงกลิ้วนัก คำที่ร้องกันนั้นไม่เป็นที่พอพระทัยพระองค์เลย พระองค์ตรัสว่า เขาสรรเสริญดาวิดว่าฆ่าคนเป็นหมื่นๆส่วนเรา เขาว่าฆ่าแต่เพียงเป็นพันๆนอกจากราชอาณาจักรแล้ว ดาวิดจะได้อะไรอีกเล่า ซาอูลก็ทรงใช้สายตาจับดาวิดตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา คุณผู้ฟังครับ ในภาพยนตร์เรื่องอมาเดอุส นักแต่งเพลงสูงวัยอันโตนิโอ ซาลิเอรี ได้บรรเลงเปียโนเพลงที่เขาแต่งให้กับนักบวชที่มาเยือนได้ฟัง นะครับนักบวชสารภาพด้วยความละอายว่าจำทำนองไม่ได้ และเพลงนี้ล่ะ ซาลิเอรีถามเมื่อเปลี่ยนมาเล่นทำนองที่คุ้นหู ผมไม่รู้ว่าคุณแต่งเพลงนั้นด้วย นักบวชกล่าว ผมไม่ได้แต่ง ซาลิเอรีก็ได้ตอบ นั่นเป็นเพลงของโมซาร์ท ผู้ชมได้พบว่าความสำเร็จของโมซาร์ททำให้ซาลิเอรีอิจฉาอย่างยิ่งจนนำให้เขามีส่วนในการตายของโมซาร์ท คุณผู้ฟังครับ มีอีกหนึ่งบทเพลงนะครับที่เป็นส่วนสำคัญในเรื่องราวของความอิจฉาอีกเรื่องหนึ่ง หลังจากที่ดาวิดได้เอาชนะโกลิอัท ชาวอิสราเอลร้องเพลงอย่างรื่นเริงว่าซาอูลฆ่าคนเป็นพันๆแต่ดาวิดฆ่าคนเป็นหมื่นๆการเปรียบเทียบนี้นะครับทำให้กษัตริย์ซาอูลไม่พอใจ พระองค์ทรงอิจฉาความสำเร็จของดาวิด และกลัวจะเสียบัลลังก์ ซาอูลเริ่มไล่ล่าดาวิดโดยมุ่งหมายจะเอาชีวิต คุณผู้ฟังครับ เช่นเดียวกับซาลิเอรีนะครับกับบทเพลงและซาอูลกับอำนาจเราก็มักจะถูกทดลองให้อิจฉาคนที่มีของประทานคล้ายกับเราแต่ดีกว่าที่เรามี ไม่ว่าจะจับผิดผลงานหรือดูแคลนความสำเร็จของพวกเขา นะครับ เราก็อาจจะหาทางที่จะทำลายคู่แข่งของเราได้เช่นกัน นะครับ พระเจ้าทรงเลือกซาอูลให้ทำหน้าที่ของตน ซึ่งเป็นสถานะที่ควรจะให้ความมั่นคงกับพระองค์แทนที่จะมีความอิจฉา เช่นเดียวกันเราแต่ละคนได้รับการทรงเรียกที่พิเศษเช่นกัน วิธีที่ดีที่สุดในการเอาชนะความอิจฉาคือ การเลิกเปรียบเทียบกัน แต่ให้เราฉลองความสำเร็จของกันและกันแทน คุณผู้ฟังครับ ขอให้คุณได้ใช้เวลาคิดและใคร่ครวญดูว่า คุณถูกล่อลวงให้อิจฉาใครมากที่สุด นะครับ และคุณจะฉลองความสำเร็จของพวกเขาได้อย่างไร และมาถึงในช่วงสุดท้ายของมานาประจำวันนะครับช่วงเวลาที่เราจะร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระเจ้าผู้ทรงรัก ข้าพระองค์ขอบพระคุณพระองค์สำหรับความสำเร็จของเพื่อนๆ และเพื่อนร่วมงานของข้าพระองค์ คุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังมานาประจำวันอยู่ในขณะนี้นะครับ ถ้าคุณผู้ฟังท่านใดมีข้อสงสัยหรือมีคำถามเพิ่มเติมนะครับหรือสนใจจะสมัครเข้าร่วมเป็นสมาชิก กับพันธกิจมานาประจำวันเพื่อติดต่อขอรับหนังสือเฝ้าเดี่ยวมานาประจำวันซึ่งไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ สามารถติดต่อขอสมัครมายังทีมงานของเราผ่านช่องทางดังต่อไปนี้นะครับจดหมายหรือไปรษณียบัตรจาหน้าซองส่งถึงพันธกิจมานาประจำวันตู้ปนสามสิบห้าปนฝหัวหมาก กรุงเทพหนึ่งศูนย์สองสี่สาม ผ่านทางเว็บไซต์นะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทย โอ ดี บี ดอท โอ อาร์ จี และสามารถโทรศัพท์สอบถามเพิ่มเติมได้ที่หมายเลข ศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง แปด ห้า หนึ่ง หก หก ถึง เจ็ด และทั้งหมดนี้คือมานาประจำวันนะครับสร้างสรรค์และผลิตรายการโดยพันธกิจมานาประจำวัน ผมสันทัดพร้อมกับทีมงานก็ถือโอกาสลากันไปก่อน พบกันใหม่ในวันต่อไปสำหรับวันนี้ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรสวัสดีครับ
เหตุผลกฎเกณฑ์ที่คิดไป มันเส้นแบ่งจิตใจ เราต่างตัดสินใครด้วยคำว่ากฎที่คุ้นเคย ความรักหล่นหายจากหัวใจ เมื่อเราต่างเมินเฉย ความผิดตัวเองละเลยจะเป็นคนอื่นเราสนใจ กลับไปทบทวน เรื่องราวที่ผ่าน สิ่งที่เมื่อวานหากทำให้ใครต้องเสียใจ ในชีวิตเรา เป็นไปไม่ได้ ที่จะไม่มีอะไรผิดพลั้งที่ทำพลาดไป หากได้ทบทวน และมองข้ามผ่านกำแพงหัวใจที่เราสร้างไว้ทำร้ายใคร เพื่อวันพรุ่งนี้ จะเริ่มต้นใหม่ ไม่ต้องเสียใจเมื่อมองกลับย้อนไปในวันวาน กลับไปทบทวน เรื่องราวที่ผ่าน สิ่งที่เมื่อวานหากทำให้ใครต้องเสียใจ ในชีวิตเรา เป็นไปไม่ได้ ที่จะไม่มีอะไรผิดพลั้งที่ทำพลาดไป หากได้ทบทวน และมองข้ามผ่านกำแพงหัวใจที่เราสร้างไว้ทำร้ายใคร เพื่อวันพรุ่งนี้ จะเริ่มต้นใหม่ ไม่ต้องเสียใจเมื่อมองกลับย้อนไปในวันวาน ไม่ตัดสินใครเมื่อมองกลับย้อนไปใน วันวาน